สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเมเม่มิตซูนะคะ วันนี้จะพามาดูรถ สี่ ประตูตัวเตี้ย All New Triton นะคะ พร้อมชุดแต่งจาก S Sporty ของเรานั่นเองค่ะ มาเลยจ้า เดี๋ยวเริ่มกันจากด้านหน้าเลยนะคะ ได้ยินคำว่าชื่อ S Sporty ที่ไหนเนี่ยนะคะ ก็คือความยิ่งใหญ่อลังการของชุดแต่งเขามาแน่นอนค่ะ ด้านหน้านะคะเป็นกระจังหน้าชิ้นใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์ใหม่นะคะ ตัวนี้ทำมาเพื่อให้เข้ากับตัวรถนะคะของเราเลยในตัว เอ็ม วาย ใหม่นั่นเองนะคะ มีชุดครอบ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าอะไรอะครอบตัว C อ่า เป็นครอบตัว C ครอบไฟหน้าไฟตัดหมอกแบบนี้นะคะ คือเป็นชิ้นใหญ่เนาะด้วยตัวด้านหน้าของเรามันเปลี่ยนมาใหม่นั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวถัดมาด้านข้าง เดี๋ยวเราให้มาดูด้านข้างกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ อันนี้เลือกเป็นยาง สองห้าห้า นะคะ ใหญ่เต็มซุ้มล้อเลย ลูกค้าสามารถเลือกแม็ก แบบนี้ได้นะคะ หรือจะเป็นลายอื่นที่ลูกค้าชอบก็ได้นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกค้านะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้มีครอบหูกระจกสีดำขลิบแดงแบบนี้ให้ด้วยนะคะ แน่นอนว่า signature ของ S Sporty ก็คือแบบนี้เลยดำตัดแดงนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้เป็นนี่ค่ะ Seat Design S Sporty นะคะ ตัวนี้เลยเป็นสติกเกอร์ อันนี้แถมให้นะคะอีกหนึ่งชิ้น ด้านล่างค่ะ ตัวนี้เป็นสเกิร์ตข้างประตูนะคะอ่ายาวมาจนถึงด้านหลังเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ อันนี้ก็แถมให้ ถัดมาด้านบนอ่าเดี๋ยวเราให้ดู ตัวนี้ครอบเสาอากาศนะคะครอบเสาอากาศตัวนี้เราก็แถมให้นะคะ อยู่ในเซ็ตชุดแต่งจาก S Sporty เลยนั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้ตัวเลข เดี๋ยวไปขอเฮียให้ว่า ขอได้ไหม ขอเปลี่ยนเป็นตัวเลขตามใจลูกค้า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ชิ้นใหญ่ๆ จุใจเลยค่ะ ตัวนี้นะคะสปอยเลอร์ สปอยเลอร์ชิ้นใหญ่นะคะ แถมให้แล้วก็ ครีบฉลามลูกค้า request ติดเพิ่มได้นะคะ อันนี้เราแถมให้ได้หมดเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น sport bar ชิ้นยาวจนจะจนนี่เลยค่ะสุด sport bar ชิ้นยาวจนสุดกระบะเลยนะคะ กระบะ liner ของเราแล้วก็ด้านท้ายนะคะ เป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตชิ้นท้ายนั่นเองนะคะ แบบนี้เลย ถ้าลูกค้าเปลี่ยนท่อนะคะ ตัวนี้สามารถเว้าได้นะ เว้ากันสเกิร์ตละลายได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่เปลี่ยนท่อก็ใส่เป็นสเกิร์ตชิ้นเต็มแบบนี้ได้นะคะสำหรับรถนะคะ All New Triton พร้อมชุดแต่งจาก S Sporty แบบนี้นะคะ เราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำอีกสักครั้งนะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจนะคะ ทักเข้ามา หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เก้า หนึ่ง ได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ